สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2568 เด้อก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ URL ไปนะคะ rate ราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ Line Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่หลายๆคนรอก็มาแล้ว แต่ยังมาไม่ครบเนาะ ก็คือวันนี้นะคะได้อัปเดตระบบจากการลูกเรือ preset และผู้ช่วยกัปตันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า ตกปลาอัตโนมัติเนี่ยยังไม่เข้านะคะ ซึ่งขอให้เราอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นง่ายๆประมาณนี้เลย วันนี้ก็จะมีผู้ช่วยกัปตันนะคะ ทั้งหมด 3 คนเข้ามานั่นเองนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยกัปตันภาวา LR แล้วก็กรานาอันฟาโด อันเดอร์โฟนะคะ ประมาณนี้ ก็มี แล้วก็ระบบ UI จากการลูกเรือนะคะ ก็มีการปรับปรุงใหม่ให้แบบดูง่ายขึ้นอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือย่อๆให้เลยนะ <laughs> แล้วก็มีฟังก์ชันใหม่ในการจัดการ UI ลูกเรือด้วยนะคะ มีลูกเล่นอะไรเยอะขึ้น ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับสายเรือ แล้วก็ preset ลูกเรือนะคะ มีการจัดฟังก์ชัน preset ลูกเรือได้ อย่างเช่นแบบลูกเรือแก๊ง1แก๊ง2แก๊ง3เนี่ยจัดการได้เลย โอเค ก็เนื่องจากวันนี้มันมีการปรับปรุง preset ลูกเรือนะคะ ลูกเรือทั้งหมดจึงจะลงจากเรือนะคะ ทุกคนต้องไปใส่ใหม่เนาะ ต่อไปนะคะ ประตูโซลาเรจ้า ก็เพิ่มกรอบแสดงระดับต่างๆใน UI นะคะ โซลาเรเราจบหรือยังนะทุกคน <laughs> คุณว่าเหมือนจะจบแล้วใช่ไหม หรือใกล้แล้วไม่รู้ ไปรับรองโซลาเรซีซั่น1นะคะ 2568 ก็ดีจะมีฉายาอะไรได้มอบให้นะคะ รางวัลตามอันดับนะคะ ต่างๆ บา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 โอเค ต่อไป ที่ผ่านมามีนักผจญภัยได้นำอุปกรณ์หลับสีแดงที่มีมูลค่าสูง ไปใช้ในการกู้คืนความทนทานสูงสุดโดยแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะทำให้มีการติดต่อศูนย์บริการมาแบบก็คือติดต่อ11GM มาแหละมาแบบบ่อย เขาก็เลยมีการปรับให้นะคะ ว่าเอาอุปกรณ์ สีแดงเนี่ยไปใช้กู้คืนไม่ได้อีกต่อไปนะคะ อ้าว แล้วก็ปรับเปลี่ยนราคาผลึกแรกกำเนิดนะคะทุกคนแล้วก็หินดำแรกกำเนิดนะจ๊ะ อันนี้มันเอาไปเปิดหมูทองคำด้วยเนี่ย <laughs> หมูทองคำนะคะปรับใหม่ มีคนบ่นเยอะหลายๆอย่างนะคะก็เลยปรับออกมาเป็น2แบบนะคะตอนนี้ก็คือ จะมีแบบเป็น ถ้าเป็นแบบเดิมจะชื่อถ้ำหมูทองคำแห่งโชคนะคะ ส่วนอันใหม่เนี่ยจะปรับเป็นขอเรียกว่าถ้ำหมูทองคำแบบที่1ละกันแบบใหม่นะคะจะสามารถเข้าได้ตลอดเวลาแต่ว่าต้องใช้ผลึกแรกกำเนิดนะคะในการเข้าเนาะมีเวลาจำกัด25นาทีโดยแบบที่1เนี่ยมันเข้าได้ทันทีโดยมีแค่ผลึกแรกกำเนิดใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่มีโอกาสได้ลุ้นหมูบอสตัวสุดท้ายที่เป็นสมบัตินะคะ นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดตายจะปรับค่าใช้ข้อความเสียหายเท่ากับที่อื่นเลยบ้าๆนะคะ ค่าความสามารถที่แนะนำก็คือพลังโจมตี340ขึ้นไปพลังป้องกัน438จ้า ส่วนแบบ2ก็คือเหมือนเดิมค่ะรอเวลาเข้าต้องแบบรอมันเกิดพร้อม อะไรอะบอสฟิล ประมาณนี้ค่ะ โอเคแล้วก็มีการปรับปรุงไอคอนของวัตถุโบราณนะคะระดับสีเหลืองให้ดูสังเกตง่ายขึ้นแล้วก็หลายๆอย่าง ประมาณนี้โอเค <laughs> หมดแล้วจ้าเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันเด้อ กิจกรรมถึงเวลาออกเดินทางสู่มหาสมุทรครับประสบการณ์ลูกเรือ2เท่าและลดเวลาการรอปรากฏตัวนะคะถึงวันที่20มีนาคม ก็ง่ายๆนั่นแหละตามที่พูดไปเมื่อกี้ <laughs> เพิ่มค่าประสบการณ์ลูกเรือ2เท่านะคะแล้วก็ลดเวลาการเจอลูกเรือลงนะคะเหลือประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะคะปกติต้องรอประมาณ30นาทีถึงจะรีครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อกำจัด monster มหาสมุทรทั้งหมดนะคะรับค่าประสบการณ์ลูกเรือไปเลย2เท่า ก็น่าจะต้องไปล่านะใช่ไหม โอเคก็ประมาณนี้ค่ะต่อไป กิจกรรม Hot Time บอกลาฤดูหนาวจ้าก็คูณค่ะคูณยับยับไปเลย <laughs> อ่ะก็คือช่วงนี้นะคะมีคูณประสบ คูณค่าประสบการณ์ต่อสู้นะคะ 1,000% นะคะแต่ว่ามาวันที่เดี๋ยวมาหนึ่งขอไล่ก่อนโอเค วันนี้นะคะตั้งแต่วันเนี้ย6มีนาคมถึง13นะคะจะเป็นคูณค่าประสบการณ์ต่อสู้ 500% ทักษะ 200% ชีวิตไม่รวมพาหนะและการค้านะคะก็จะเป็น 50% แล้วก็อัตราดอก 50% ค่ะ ส่วนหลังจากพฤหัสหน้าเป็นต้นไปนะคะก็คือ13ถึงวันที่20นะคะจะเป็นคูณ 1,000% นะคะค่าประสบการณ์ทักษะ400ค่าประสบการณ์ชีวิตและอัตราดอกไอเทม 100% ไปเลยจุกๆก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือคูณนะคะใครช่วงนี้ใครจะปั่นเวลแนะนำให้เวลนะคะเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าคุณเนี่ยจะช่วยเร่งคุณได้ดีมากๆนะคะ โอเคต่อไป challenge ผู้นำประจำสัปดาห์ที่2สำเร็จลุล่วงนะคะอันนี้ถึง challenge 1 <laughs> อันนี้มีรับ quest สนามรบแดงบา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  challenge ที่2เออเวีย มันเป็นกิจกรรมมาแหละ ก็เป็น challenge ผู้ดำนะคะ สัปดาห์ที่2 challenge ที่1นะคะ ก็คือรับ quest สนามรบแดงนะคะ แล้วก็ไปลงในสนามรบแดงนะจ๊ะ แล้วก็มี challenge ที่2เป็นลงเออเวียนะคะท้าขีดจำกัดอาโทลักซิออนนะจ๊ะ ก็จะได้เงิน 1,000M ด้วยของอาโทลักซิออนนะ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยง1ตัวด้วย โดยเป็นสัตว์เลี้ยงในอาโทลักซิออนทั้งหมดนะคะ แต่เราต้องเคลียร์ดันทั้ง3ดันเลยนะ โอ้ ถ้าใครลงหมดแล้วไม่บ้าว่าดีเลย ว้าว เดี๋ยวจะมี challenge สัปดาห์ที่3กับ challenge สัปดาห์ที่4อีกอะ โอ้ challenge สัปดาห์ที่3สงครามฐาน ต่อไปกิจกรรมพอของพระจันทร์ที่มาพร้อมกับฤดูใบไม้ผลิอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ใช้ อันนี้ก็คือใช้ pearl ได้ของแถมอะต้องใช้นะ อันนี้คือใช้นะคะ คือคุณใช้แบบคุณซื้ออะซื้อแบบ500 1,000อะไรเงี้ยคุณก็จะได้ของแถมไปด้วยนะคะ อันนี้อยู่ถึงวันที่27มีนาคมเนาะ โอเค เดี๋ยวดู rate ราคาสิ ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่220 pearl นะคะ 1,000 pearl 2,000 pearl 3,500 pearl 5,000 pearl แล้วก็ 6,500 8,500 นะคะ ของแถมต่างๆก็ จะตามราคาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้ชุดแฟร์นะคะ กล่องเลือกรับชุดอาวุธพรีเมียมออกแนวเหมือนเจกหิงคอนแหละ แล้วก็มีคูปองให้นะคะแต่ 20% 30% แล้วก็ 40% เนาะ 40% อยู่กับ 6,500 นะคะ ก็คือคุณต้องเปย์ 6,500 ก่อนคุณถึงจะได้คูปองลดราคา 40% โอเคค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย